เมื่อคืนก็แล้วนอนชายซีมีเกี้ยวไปก็ได้ นอกนั้นจักสิไปหากินใส่ มันเดือก
มีใครแบบนี้แบบนี้
ได้การเลยได้การขอน้ำปลาเนี่ย โอ้ใครวะมาตั้งมาไกลมากินไข่เจียว ดีมาก
ไข่เจียวตามนี้ราคาเท่าไหร่
ไข่เจียวประมาณ 200,000
ใส่ในหมด
ใส่เสื้อบอยลอนดอนป้าดหูหอดบอยลอนดอน <coughs> คือแต่ก่อนผมไปเรียนที่ ลอนดอนไง ผมก็เลยมีเพื่อนสนิทอยู่ที่ลอนดอน นะหลายคนแล้วก็แนะนำให้ผม ใส่เสื้อ ลอนดอนนะครับหลายคน ใส่เสื้อลอนดอนหมวกกุชชี่กระเป๋าดิออ นาฬิกา อย่าพากอย่าปาก บางคนบอกไปเลยเขาก็บ่ฮู้ดอก มันคือบ่ฮู้ออก เอาแบบลอยๆแบบนี้เดี๋ยวเราต้องโชว์ผ้าป้าปึ๊บ ประมาณนี้เด้ เวลาพ่อในตาถึงเนี่ย สวัสดีและสวัสดี เวลาพ่อในตาถึง บอกไปเดี๋ยวหูฮอดเดินเอียงก็ หูฮอดเอียงก็ หูฮอดอัน เอาปลาแดกมาปรุงในท่านไม่อีดีเนาะ
ใช่เรากำลังวิ่งตามหารถตู้รถตู้เขาเอาเรามาทิ้งไว้ตรงนี้
สบายดีเซลก่อนเล่า <coughs> บอยท่อนใช่ <coughs> เขาขำฟังอยู่หรอกมันเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งก่อน นอนบางยังครับนอนตี 3ตื่น9 โมงบักเดชโป๊ปลุก
กินนะ อร่อย เนื้อก็ใส่ให้
เอาเลยเชิญนิมนต์ อาจารย์มาขึ้นส่งลูกไปมีแต่รออุ้ยส่งมาให้แน่นกส่งมาให้แน่ ข้าวเปียกหรือเฝอเนี่ยยอมรับเลยที่เขาเนี่ยอร่อยมากที่เขาว่าเรา เดี๋ยวเรียกไปลองนะ